สวัสดีครับ ช่องน้าเสริมกกอก
เออเหรอ
หน้าขนาดมันนานกันลงเลย
โทรศัพท์มือจอเป็นหยัง
มันมันน่ะมันนั่นมันหอยอยู่มันเอาลงมาทันใดข้าง
คลิปค้างหมอยเปิดจัง
เข้าไปเบิ้งเนี่ยมันเข้าไปเบิ้งได้
เขาไม่ให้ เขาไม่ให้เปิดสร้างรายได้ได้ใช่ไหม
เข้าไปดูเข้าไปดูตรงนี้ได้แต่ว่า
เพราะว่า YouTube ไม่มีตังค์จ่ายแล้วมูเจ้าเอ้ย
แค่เบนซ์ลงสองคลิปซ้อน ยังไม่เห็นสักคลิป
เงินแบบนี้
ของหน้าตายนี่ลงตั้งแต่สี่โมงเย็น
ประมาณนี้
ลงตั้งแต่สี่โมงเย็น ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้จะหนึ่งทุ่มแล้ว
อ๋อหกนาทีเดียว
หกโมงสี่สิบห้าแล้ว
เปิดสร้างรายได้ได้หรือยัง
เพิ่งเปิดช่างรายได้ได้เมื่อกี้นี้
อ่ะยายยายยาย
กินข้าว
ยายกินข้าวครับ
เอาจะบ่อุกอังอันเปิดช่างรายได้บ่ได้กับบ่ได้อุกอังเลยบ่
ลูกหยังเนาะ เขาบ่มีเงินจ่าย
กินข้าวกับหยัง
อย่าเฝ้าเฮ็ดคลิปเขาว่าน่ะ YouTube ยังไม่มี
กินข้าวกับหมูปลานี่ล่ะเจ้าบ่ได้กินข้าวกับปลาเจโรตาสานบ่ บ่
ตาสั้นแต่กินปลาจิโร่บ่
อ๋อ ตาชานกินปลาเจโรได้แล้วแซ่บแล้วเอาแล้วเราว่าปลาปลาเอียงก่อนเราว่ามื้อมื้อมื้อวานนี่นะ
ปลาชุดท่วงไปยัง
ปลาทดช่วงปลาเอียงก่อน
ปลารสประหลาดปลาแหลว
ปลาเอียงแน่เราว่ามีมีหอดปลาเจโร มาแล้วไหนสิกิน
ดูครับกับข้าวยายสมควร
อืม
เป็นอย่างนี้
เขาค่อยแก้กล่อง
มกมกมอมกปลา
หมกปลาซิวหมกปลาซิว
เอาอัน ไปเก่งอยู่เลย
หมกปลาซิวอ้าวฮะ
งั้นมา
กูเจ๋งมันก็เข้าไป
เออเขาไปหัน
นั่นไงรองเท้ามันน้าแต่ค่ะตกใจ หากูเจ๋งไม่เจอ
เออหาลูกน้องบ่พอ
หา
ลูกน้องหาย
วันนี้นะตายไปทำคิ้วมานะคะไปเติมคิ้ว
ไหนดูหน่อยดูหน่อย
เออไปเติมคิ้ว แบบเร่งด่วนมากนะคะ
ใส่
เข้านัดสี่สิบสิบโมง ออกจากบ้าน สิบโมง สิบโมง โอ้โห แบบว่า เออเขาโทรเช็คตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วบอกว่าสิบโมง ไม่มีไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหมก็บอกว่าเออไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ทีนี้ลืมไง เมื่อเช้านี้คุยกับน้าเสริม ลืม
ลืม ลืม
ลืมแล้วเอ่อบอกว่าอาจจะช้านิดหน่อยนะเขาบอกว่าอ่ากี่นาทีคะ อยู่ประมาณสิบนาทีหรือยี่สิบนาทีคะ
ชั่วโมง
ชั่วโมง
ฮะต้องเรียนชั่วโมงเลยเหรอ
เลทเป็นชั่วโมงเลยเหรอคะไม่แบบมันจะไปกินเวลาคนอื่นน่ะนะเราก็บอกว่า แล้วเขาก็ทักมาบอกว่ายี่สิบนาทีได้ไหม
ฮะ นะ
เราก็บอกว่า
ครับ
งั้นขอสามสิบนาที จากกกอกไปสกลนครนะเติมขับรถสามสิบห้านาที เพื่อที่จะไปไปอะไรนะ ไปเติมคิ้ว ให้น้าตาย
นี่ครับ
ขับ
ยาน
ขับรถแบบ
กลัว กลัวเมียไม่สวยครับ
เอ้าสิบนาฬิกาเนาะสิบนาฬิกาไปถึงไปถึงร้านสิบนาฬิกาสามสิบห้านาที
นี่ครับ ยันเมียบางงาม
เดี๋ยวคิวว่ามีเนาะ เกือบอยู่มีแม่เขาบอกว่าแม่ ถ้าถ้าเลื่อนเนี่ยมันต้องเป็นเดือนธันวาเลยนะ ถ้าเลื่อนอีกทีเนี่ยคือมันจะเป็นเดือนธันวาแล้วก็เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่อยากให้เลื่อน
ใช
แล้วก็ไม่อ่ยากให้รีบ เพราะว่ามันจะ อะไรนะ มันจะไม่สวย
รถไข่
อ๋อ ไม่รู้ มันจะไม่สวยเขาก็เลยไม่อยากให้รีบ ถ้าทำคิ้วนี่ต้องทำใจเย็นๆละเอียดเขาบอกว่า ไม่ต้องทำแบบใจร้อน
อ่ายันเมีย
ใจร้อนนี่
บ่งาม
มุกฟ้าทุกอยู่ที่เนาะ ว้าย
ครับ ยายก็กินข้าวกับหมกปลาซิวครับ
เออ
หมกปลาซิว
แซ่บพอเด้อ
ปลาซิวหยังปลาซิวอ้าวบ่
ปลาซิวข้าว
บ่
เออเขาเรียกปลาซิวเขา
แม่นบ่
เอาไว้
บ่แม่นปลาหนวดบ่ดูฮะ
ปลาหัวเด้
นาไตรก็นั่ง ไม่กินข้าวบ่เจ้า เจ้าบ่กินข้าวบ่
ยังทาลูกน้องอยู่แต่ว่าลูกน้องสิบ่ไปดอกคือจั่งใดบ่
โอ้ยมันฝนตกก็ให้ไปเด้อ
ฝนตก ฝนตกฝนตก
โอ้ยมันเอารถจากที่แล้ว แม่ว่าทุกคนมาเก็บโอ้ยน้าแต่สิใส่อยู่มันว่า
อ๋อ
เออ
เรามีเรามีเขาเรียกว่า
คือเบาหำ
มันประหยัดเปียกเลยบอก
บ่
ว่ามีการมีการเป็นและแก่เสือ
ไป
บ่หำเบาหำ
ใช่อย่าร้อง
ใช่ยายลอง
ที่แรกผมก็ว่าสิบ่กินเด้
อืมเป็นหยัง
เออ ไปมาไปมาเขาสิบ่กิน
ถ้าสัมภาษณ์ของสัมภาษณ์เข้าใช่หรือว่า
สัมภาษณ์อะไร
เขาก็ปลา นั่งฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง
กินข้าวอยู่นี่ ดูฮะ กำลังกำลังตกลง อะไรนะ
อ่า
สองพี่น้องกำลังตกลงอะไรกัน
หมอกำลังสิคุยว่ามันมันนอกน้องถ่ายรู้สึกยังไง
ความรู้สึกตอนนี้เหรอ อยากถามความรู้สึกน้าต่ายตอนนี้น้าแต่คือน้าแต่อยากรู้ความรู้สึกน้าต่ายตอนนี้ แบบว่า
หิวข้าววะ
ไม่ใช่ว่าหิวข้าวน้าต่ายแบบเครียด เครียดจัด ลงคลิปไปแล้วเปิดสร้างรายเปิดสร้างรายได้ยังไม่ได้
ไม่จะได้เนาะ
ไม่
อ่า
ไม่ต้อง ไม่ต้องกินข้าวไป
คุณจะทำความเครียดของคุณนี่ครับ
เครียดแบบ
ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลยความเครียดของน้าตายยายก็อยากดู
รับไม่ได้
เอาแล้วสองพี่น้องเอาแล้วครับ
เดี๋ยวทำปกเดี๋ยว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 
มาขาย
stop ก่อนแป๊บหนึ่ง stop ได้ไหมอ่า stop ไว้
กลับมาได้แล้วไหม
เอาแล้วนะ เอาแล้ว
เอามามาได้แล้วมอบผมลุยต่อ
จังหน้าที่แล้วเราจังหน้าที่แล้ว
โอ้
หกแล้ว
ยพูดเงินไหลขอผัวลุยต่อเลย
อ่า
ไม่กำลังทำปกอยู่ไง
ได้
เอ้ยเอ้ยเจ้าเฮ็ดแบบใดก่อนเมื่อกี้นี่
บอกว่าลุยต่อ
ปักมือต่อเลย ต่อต่อบ่
เฮ็ดหมกจังได้บัด
ฮะกินข้าวไปด้วย ดูโทรศัพท์ไปด้วย โคตรมีความสุขเลยฮะ
มันมาปล่อยสูบดังว่าปล่อยปล่อยเขาพิษ โอ้โอ้โอ้ยอย่ามาทำน่ารักตรงนี้
ดูครับ
ต้องเครียด
นาแต่ก็กินข้าวไปด้วย ยกโทรศัพท์ไปด้วยนะฮะ ส่องไปด้วยนะฮะ ส่องไปด้วยครับ
โอ้โทรศัพท์หลายเครื่องนะบ่ะโอ้เลื่อนปืดเลื่อนปืดสมัยแต่ก่อนหลดสมัย
โอ้กดติ๊กตอกติ๊กตอกเลย
สมัยแต่ก่อนหลดโอ้
ว้ายกว่าสีพิมพ์
คุณคุณซ่องไปคุณแม่กำลังฉีดตรงนี้
กลางกลาง
กำลังเฮ็ดเฮ็ดโป๊กอะนะ
เนี่ย
เราจะกินข้าวยังยังไม่กินข้าวคือทอดปลากระป๋องเนี่ยปะ
นะอยากกินปลากระป๋อง
เมื่อคืนนี้ถ้าคุณเจ้าเอ่อเมื่อเช้าเนี่ยถ้าไปสัมภาษณ์ค่อยนะเจ้าจะบอกว่าเมื่อคืนนี่อยู่ได้จังได
ล่มเป็นล่ม
มาเพราะกินเล็กหักเบิด
งะ
ต้นยางต้นยางคอยบอได้หางบอ
งาพักขี้เหล็กนี่เคยเบิ่งว่าหักปกหักเนี่ยปกติมันจะ
ต้นต้นยาง แก้มพ่อไก่ขาดต้นมาเลย
โอ้ต้นยางคอยได้จ้ะบ่ได้ไปเบิ่งบ่
เออมันก็อยู่นำหมู่กันละมาเนี่ย
โอ้
กิ่งพักพักขี้เหล็กแทนที่มันจะหักก็มึงเห็นบ่โน่ครับ
ลงไปอยู่บน
กุด
เจิดความลงอันลงลงสาหน่อยพุ่น
ขาหน้าบุญ
โอ้ลมแห้งขนาดลมขึ้นนี่เฮือนใหม่เด้เฮือนใหม่เด้เป็นอะไรเฮือนใหม่
นั่นไม่ก็
บ้านหลังใหม่
อ่าไม่มีปัญหา เพราะว่าข้างล่างเนี่ยคอยว่ามันสะพาน
เลาะ ไม่หยัง
เดี๋ยวแม่งโอ้เหล็กขึ้นหลายแล้ว ข้างล่างอีก เอ้ข้านโอ้
ยึดหมดแล้ว
ขัน ขันยางโมดีนี่ความร่มเด้อ
ยึดไว้หมดแล้ว ไม่เป็นไร
วันนี้
บ้านหลังใหม่
วันนี้ไปทำมันนั้นอีกนะไปเฮ็ดข้านอีก
หึ
เอ้อะไรเล็กทำมันก็อีกทำแบบ
นี่จะข้างก็ข้าง
โอ้
บ่ให้ติงเลย
บ่ให้จริงเลย
โอ้ ช่างวีกลัวเสียชื่อช่าง
บ่ได้เด้อจำนี้บอกว่ามาตรฐาน
เอามาตรฐานเลย
เมื่อวานเมื่อวานนี่ก็แก้เล็กอีก
โอ้
เออนี่จะเล็กกับเล็ก
มีแต่เหล็กกับเหล็กบ่ได้ถามสร้างบ่ให้มันบ่นางเหล็กบ่สร้างมันนี่เหล็กสิพาเหล็กล่มได้มันนี่
วางสิเพราะว่าเขาต้องมาต่อวิศวกรหมดอ่ะ
หน้าว่าจะไปสอบไปจะบากก่อนเลย ผู้วิจารณ์บ่ได้เด้แบบมันสิเฮ็ดเงินบ่แล้วเด้วันนี้
อ่า
บันไดครับ รอดูบันไดแจ่มเลยบันได
ก็กระอุกอ่างน้ำขั้นไหนนี่เนี่ยแล้วก็เอาขึ้นไม่ใช่เหลือ
แต่ว่าน้าแต่นั่นไปแล้ว
สวัสดี
ไป
สำหรับ